สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเม้าท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้ก็จะมาส่องโมเมนต์คู่จูเนียร์ฟลุ๊คค่ะทุกคน เย้ บอกเลยว่ามีคนขอกันเข้ามานะคะ สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ต้องบอกตรงๆว่าขอยอมรับความจริงว่าตอนแรกอะนัทไม่รู้จักทุกคน แต่พอแบบว่าอ๋อไปแบบว่าไปแบบเหมือนแบบ search หาอะไรเงี้ย ก็อ๋อจูเนียร์ฟลุ๊คเหมือนเคยเห็นว่าน้องมีซีรีส์คู่กัน น่าจะชื่อเรื่องว่าคุณได้ไปต่อนะ ถ้านัทจำไม่ผิดนะคะทุกคน เออนัทก็แบบอ๋อคู่นี้จำได้ แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้ react ไง เพราะว่าแบบโอ้โหซีรีส์แบบอัดแน่นเต็มมาก ก็เลยแบบเออไม่ได้ react เรื่องนี้ แล้วก็สารภาพตามตรงว่าไม่ได้ไปดู <laughs> ย้อนหลังมาด้วยนะคะว่าเป็นยังไง ก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเรามาแบบว่า react moment กันก่อนนะคะ จะได้เมาท์มอยกันถูก ซึ่งนัทเนี่ยน่าจะรู้จักจูเนียร์เพราะว่าเหมือนนัทนัทน่าจะดูละครน้องแหละ เพราะว่าคุ้นหน้าคุ้นตามาก ถ้าอยู่ในแบบว่าน่าจะเล่นในเทวพรหมด้วยไหมอะทุกคน ถ้าใช่นี่คือแบบจำไม่ผิดจำน้องได้ แต่น้องฟลุ๊คเนี่ยนัทคุ้นหน้าแต่เดี๋ยวขอไปดูคลิปเรื่อยๆก่อน เออ เดี๋ยวขอไปดูคลิปเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยมาเมาท์มอยกันว่าคุ้นไม่คุ้นอะไรยังไงนะคะ ที่สำคัญคือดูเคมีก่อน ดูเคมีเป็นหลัก <laughs> โอเค แต่ว่าก่อนไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็เออคอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันค่ะ ไปจ้าไปดูกันค่ะ
ชอบชอบชอบภาคเหนือครับ
อ่ะแล้วคนเหนือชอบไหม
ไอ้ยา
ไปเชียงใหม่เชียงราย
ทำไมต้องพูดจังหวัดอื่นกลบเกลื่อนแล้วพี่ไม่พูดเชียงรายไปเลย
เออ
ชอบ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 หมดเลย
ชอบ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 แล้ว
อากาศมันดีอากาศมันดี
อากาศดี
คนก็ดีฮะ
ขอบคุณ
แต่ว่า
ถูกใจสิ่งนี้
คุณจะมาบ้านผมเหรอ
ใช่
อ๋อ ลืมลืมรองเท้าที่ห้อง
ขอเพิ่มเสียงแป๊บนะทุกคน
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกใส่แล้วนะ ครับ ไม่เอาเออจะได้หล่อๆเขาบอกจะได้หล่อๆเอ้ยแต่อันนี้จูเนียร์ชอบนะ
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหมช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหมแค่อยากจะเก็บทุกทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหมช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉันสัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้
<laughs> โอ้โห
ที่เธอไม่มองกับดาวนับร้อยพันให้เธอนั้นเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
โอ้โห คือนัทยังไม่เคยเห็นโมเมนต์คู่นี้นะคะทุกคน เพิ่งจะมาดูพร้อมทุกคนเนี่ยแหละ นัทว่านัทเริ่มจับทางคู่นี้ได้แหละ ว่าเคมีประมาณไหน
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันไม่ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกล
ไม่ แล้วเขาคายนะก็จะคายตามนั่นเนี่ย โอ้ my god ไม่ตอนแรกนั้นนึกว่าเป็นแต่ฟลุกที่สายโบบะ
ชอบทำอะไรก็ได้ให้เขาด่า
จูก็ไม่เบาแล้วนัดว่า
แล้วเขาก็ชอบด่าสะใจที่เขาแบบโมโหเช้าเลย มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แฟนคลับเรียกพี่จูพี่จูพี่จูก็ไม่เบาแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ว่าไง
แกเอาจริง
เป็นการปลอบใจ พอแล้วขอแล้วเขาไม่ได้อยากเห็นแล้วไป
Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love.
ยี่สิบสามครับผม ใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถย่อยสลายได้
มีเท่าไหร่ฮะ
เอานี้เขาให้ซื้อคนนี้สลับกัน
เหลือหกสิบ ก็ซื้อให้ไง
ซื้อให้ใคร
ซื้อให้คุณ
อยากกินอันนี้
เออ
ก็จะซื้ออันนี้ให้
ซื้อสองอัน
ซื้อสองอันครับ
ปวดหัวเลย
จ่ายใครจ่ายมันผมเงินน้อยโอ้อันนี้ครับผม ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับ
ให้ซื้อให้อีกฝ่าย
ใช่ที่ผมซื้อให้คุณฟลุ๊คเขาเลย
อยากกินอันนี้
ก็เขาให้ซื้อให้
งานนี้ผมซื้อให้คุณ
ไม่อยากกิน
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ได้อยากกินอันนี้
ซื้อให้ อุ้ย
คู่นี้ได้ว่ะโบบามาก
ส่งต่อให้กันนะ
ของดีมีครั้งเดียวเหรอ อีกสักรอบได้ไหมคะ อีกสักรอบได้ไหม
ของดีมีครั้งเดียว
<laughs>
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกทุกเวลาและทุกวินาที ที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉั
ใส่แล้วตะมุตะมีคู่เลยอะ
น สัญญาจะ
ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหมจากราศีหรือลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ
เอากันได้
ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสนใจ
เธอจะไปต่อไปต่อกับฉันไหม เธอจะอภัยให้ฉันได้หรือยัง ลองมาคบกัน
แต่จูเออไม่ใช่จู <laughs> แต่ฟุกอะใส่เสื้อแบบนี้แล้วเหมาะมากเลยอะ น่ารักดีอะ วิเนี่ยชอบโมเมนต์เลยแบบนี้
รักอยู่ และบางงานเขาก็ยังไม่มีใคร ยืนข้างๆเธออยู่ก็ฉันนี่ไง จะตรงกับใจเธอไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องให้แฟนเป็นเรา
ชื่อจีแล้วลูกชื่ออะไรอ่ะ
เอาน้ำให้หน่อย ไอ้ยา ไอ้ยา อุ้ยเขาก็มีมุมนี้กันนะ
แต่ว่าสนุกดีครับอยู่ด้วยกันเหมือนเหมือนมีเพื่อนได้ใช้ชีวิตด้วยกันไปด้วยอะไรเงี้ยมีเพื่อนในการเล่นไปด้วยบางทีเราไปทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างเราเราชอบไปคนเดียวไงเราเป็นคนชอบไปเที่ยวคนเดียวไปซื้อของคนเดียวทำกับข้าวคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายอย่างที่ ที่คิดคนเดียวแล้วมันจะแบบน่าเบื่ออะไรเงี้ยแต่พอมีคนอื่นมาด้วยมันก็สนุกขึ้นมาหน่อยน่าเบื่อกว่าเดิม
น่าเบื่อน่าเบื่อหนักกว่าเดิม
<laughs> ไม่ไม่มันก็สนุกขึ้นมาหน่อยมันเหมือนเหมือนมีเพื่อนช่วยคิดอะไรอย่างงี้มากขึ้นครับผม
การที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้มัน ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งได้มีเพื่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แกล้งมีเพื่อนเขาแนะนำอย่างปีนผาอะไรเงี้ยก็มีแนะนำ ประมาณนี้แหละก็สนุกสนุกมีความสุข
จบอ้วน
สนุกแล้วสนุก สนุก ไม่ได้อะไรวะ
ก็ถ้าแฟนๆอยากเห็นว่าพวกเราทำอะไรกันบ้าง
อืม
ก็ดูได้ใน ไอ จี
ครับ
ผมกันบัณฑิตครับ
ผมโฟกสพัฒน์ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ซี เอส สาม Thailand นะครับ
ครับผมนะ
ครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ โอ้โหตูดตูดตูดเห็นตูดสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน
ตอนนี้นะครับขอให้แฟนๆทุกคนมีความสุข
สวัสดีนะครับ จะแอคเสียง
หลับอย่าง
จะแอคเสียงหล่อไหม
ไม่ได้เสียงหล่อแบบเหมือนแบบราตรีสวัสดิ์ท่านผู้ชม
อ๋อเป็นแบบนี่ใช่ไหม
มัมมัม กูดบอยมัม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 เก่งมาก กูดบอยมัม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 เก่งมาก
ถ้ามีโอกาสก็ได้ครับผม <laughs> ก็ถ้าถ้ามีโอกาสซีน
ถ้าหุ่นดีบอกเขาไปถ้าหุ่นดี
ถ้ามีซีนแบบนั้นผมก็สามารถทำได้ครับผม
อ่า
พี่คะ พี่หล่อเหมือนดาราเลยค่ะ พี่หล่อเหมือนดาราเลยค่ะ
ก็พูดเบอร์ไป โอ้ เขินหมด
น่ารักอะรับส่งกับแฟนคลับดีอะ
ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้มีชื่อเธอ ได้โปรดฉัน
เออ รักกันกี่โมง
ว่าด้วยเรื่องความโป๊ของคุณใจดี
เธอเคยเห็นฟลุ๊คยิ้มหรือเปล่า
รักยิ้มอ่ะ
เนี่ยรักยิ้มเขาน่ารักครับผมก็โลกสดใส
อ่า
เราอยากให้แฟนเราออกกำลังกายกับเราไหม
ผมว่ามันก็ดีนะ ผมว่าน่าเป็นกิจกรรมที่แบบอย่างน้อยก็มีอะไรทำร่วมกันในเวลานี้
อ่า
บายครับทุกคน
เดทแรก
เดทแรกเดทแรกก็เป็นข้าวแกงกะหรี่ผมชอบชอบกินข้าวแกงกะหรี่
เคยร้องเพลงจีบ
ไม่เคยครับ
ชอบคนตัดอ่ะ เออชอบ
ไม่เคย
ไม่
ร้องเพลงไม่เก่งผมไม่ค่อยกล้าร้อง
เก่งมาก เก่งมาก
ร้องเพลงไม่เก่งเรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้ม
ชอบ
ให้ไปดี
แล้วจงโชคดี อะไร ส่วนตัวฉัน เออเออ ก็ไม่สนิทเท่าไหร่หรอก มองหน้าจอเลยอะว่าทำอะไรอยู่อะ
ฝากเป็นภาษาเหนือ
เฮ้ยจะดีเหรอพี่
เย็น ดี
เนี่ย
นี่เหนือนี่นี่นี่อังกฤษได้ไหม
ลองใหม่ลองใหม่
ฮะ
ฝากสั้นๆสั้นๆสั้นๆเดี๋ยวพูดเร็วๆซีรีส์คุณได้ไปต่อ
มาดูกันเยอะๆนะคะแบบอ้อนด้วย
มาดูกันเยอะๆนะครับ เอ๊ะ
<laughs> เอาจบแล้วทุกคน คู่นี้เคมีเขาเยอะกว่าที่คิดนะคะบอกเลย คือเอาตรงๆนะด้วยความที่นัทอะไม่ได้รู้จักแบบว่าทั้งคู่อะมากใช่ไหมภาพที่นัทเห็นนะคือก่อนนั้นมา react นะก็ต้องแบบว่าดูภาพน้องๆก่อนอยู่แล้วนะว่าคนไหนคือจูเนียร์คนไหนคือฟลุ๊คหรือแบบเราคุ้นอะไรยังไงระดับหนึ่งอะไรเงี้ยจะได้แบบมาเมาส์มอยตอนต้นกับให้ทุกคนได้ฟังได้อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่พอมาดูนะนัทบอกเลยว่าผิดคาดนิดนึงตอนแรกอะนัทนึกว่าจูเนียร์จะนิ่งกว่านี้ นัทนึกว่าจูเนียร์จะเป็น feel แบบว่านิ่งๆ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเท่ๆ เงียบๆ โอ้แต่พอมาดู โอ้ไม่เบานะ ไม่เบานั่นเห็นจูเนียร์แล้วนะนึกถึงเก้านพเก้าอะนะรู้สึกเหมือนแบบเออ feel แบบสไตล์เดียวกันอะหล่อเท่ smart นะแต่พอถึงเวลาจริงอ้าวตลกได้ว่ะโบ๊ะบาได้ค่ะเฮฮาสุดค่ะ อยู่กับฟลุ๊คนี่คือจูเนียร์นี่คือ feel แบบว่าเออผิดคาดอะแบบว่าอุ้ยโบ๊ะบ้าคุยขำแกล้งกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่นัทว่ามีเสน่ห์อย่างตัวฟลุ๊คอะนัทชอบมากเลยอะเป็นคนที่แบบว่ายิ้มอะยิ้มตลอดแบบยิ้มเก่งแล้วก็มีรักยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่ารักแล้วเวลาแบบว่าพูดอะไรยังไงยิ้มยิ้มแบบโต้ตอบกับแฟนคลับก็แบบว่าน่ารักอะทันการแบบเล่นกับแฟนคลับอะไรกับแฟนคลับอะไรเงี้ยน่ารักดีอะแล้วพอเป็นเคมีสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันอะนัทว่ามีเสน่ห์ตอนแรกที่ดูมาเลยนะเท่าที่ดูนะตอนแรกนึกว่าเขามีแค่มุมที่แบบโบบะเฮฮาแต่พอแบบคลิปหลังๆอะเริ่มที่แบบมีแกะขวดน้ำให้มีอะไรให้อย่างเงี้ยแบบตัดอาหงอาหารให้อะเออคลิปนั้นอะตั้งแต่คลิปนั้นไปอะเริ่มเห็นถึงความแบบอบอุ่นแล้วคือแบบชอบเลยอะได้เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเคมีของเขาไม่ได้มีแค่นี้นะไม่ได้มีแค่ตลกนะไม่ได้มีแค่ขำนะความแบบดูแลใส่ใจกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีเออก็ได้เห็นแบบเหมือนได้เห็นสองมุมอะในวันนี้ที่ react นะทุกคนก็น่ารักมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากให้ react อี พี สองนะพิมพ์มาได้เลยว่าจูเนียร์ฟลุ๊ค อี พี สอง เพราะอย่างที่นัทบอกไปใช่ไหมล่ะว่านัทก็แบบว่ายังไม่ได้แบบรู้จักอะไรน้องๆมากแล้วดูเคมีแค่นี้เองแค่สั้นๆเองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าใครแบบอยากให้ดูเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกได้นะคะแบบว่าถ้าเกิดมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาทำเพิ่มให้นะคะแต่ก็แบบต่อคิวหน่อยนะทุกคนรอหน่อยนะเราค่อยมาเมาส์มอยอัปเดตโมเมนต์กันใหม่นะรอหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากด้วยนะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้อัปเดตนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับเรานะคะ คลิปนี้ก็คือมาขายน้องๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวหรือคู่ในคลิปนี้นะ ขายให้เต็มที่เลยนะคะ หรือถ้าเกิดเขามีซีรีส์ใหม่ไหมอะไรยังไงก็มาแนะนำได้เรื่อยๆนะทุกคน ถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้รีแอคค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า